เดลิมิเรอร์ออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
นราธิวาส KICK OFF มอบโฉนดเพื่อการเกษตรแก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน 101 ราย 123 แปลงตามนโยบายรัฐบาลเพื่อให้สร้างประโยชน์จากสินทรัพย์แก่เกษตรกรวันนี้ 15 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมวิทยาลัยการอาชีพสุไหงโก-ลก อำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาส นายฉัตรชัย อุสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรแก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.จำนวน 101 ราย 123 แปลงเนื้อที่ประมาณ 368 ไร่ งาน 97 ตารางวา ซึ่งเป็นเกษตรกรในพื้นที่ตำบลปูโยะ อำเภอสุไหงโกลก ตำบลโฆษิต ตำบลไพรวัน ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ ตำบลแม่ง อำเภอแว้ง และตำบลบูกิต อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายประเสริฐ กองสงปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนราธิวาส หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่และเกษตรกรในพื้นที่ร่วมในพิธี สำหรับเกษตรกรที่ได้รับมอบโฉนดที่ดินในวันนี้เป็นเกษตรกรกลุ่มแรกของจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับโฉนดเพื่อการเกษตรพร้อมกับจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจะพัฒนาสิทธิ์และยกระดับมูลค่าที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินที่สามารถไปต่อยอดสร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนโดยเฉพาะใช้หลักประกันสินเชื่อกับธกส.ได้เพิ่มมากขึ้นรวมถึงการเข้าถึงการบริการการช่วยเหลือเยียวยาในกรณีประสบภัยพิบัติจากภาครัฐสามารถสร้างรายได้และยกระดับคุณภาพที่ดินและมูลค่าที่ดินโดยช่วยกันสร้างสินทรัพย์บนดินร่วมกับสปก.หรือหน่วยงานต่างๆในการปลูกมีค่าเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและยังสามารถนำไม้ยืนต้นที่ปลูกในพื้นที่โฉนดเพื่อการเกษตรในวันนี้มาเป็นหลักประกันเงินกู้กับธกส.ได้อีกทางหนึ่งนอกจากนี้ภายในงานได้มีการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรและมอบกล้าไม้ตะเคียนทองและยางวาดแก่เกษตรกรที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วย ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาโดยในคำแถลงดังกล่าวมีนโยบายการให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์เพื่อสร้างโอกาสในการมีอาชีพรายได้และความมั่นคงในชีวิตโดยรัฐบาลจะเร่งดำเนินการให้ประชาชนมีสิทธิในที่ดินมีชีวิตที่มั่นคงพิจารณาเอกสารสิทธิการใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนดเพื่อให้สามารถนำไปต่อยอดให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นำมาพัฒนาที่ดินเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาวทั้งนี้จังหวัดนราธิวาสได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 71,859 ไร่เป็นพื้นที่เขตดำเนินการปฏิรูปที่ดินเนื้อที่ประมาณ 25,838 ไร่ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดนราธิวาส 10 อำเภอรวม 11 โครงการโดยได้ดำเนินการจัดที่ดินให้เกษตรกรแล้วทั้งสิ้น 2,840 ราย 3,952 แปลงเนื้อที่ประมาณ 17,633 ไร่ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเอกสารสิทธิสปก. 4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรจำนวน 562 ราย 562 แปลงเนื้อที่ประมาณ 1,846 ไร่ 3 งาน 77 ตารางวา หา ปฏิตาโหนดกระโทกผู้สื่อข่าวนราธิวาสรายงานเดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ส่องทุกมุมมองสื่อกลางเพื่อประชาชน